สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเรารายการเราทำคุณดูโอเค
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตลาดหนองมนนะคะ อยู่ที่ ร้านธนากรพาณิชย์ค่ะ
ไก่ออฟป๊อป
ตอนนี้นะคะกำลังรอขนมปังที่จะมาให้น้องปลาอยู่ มีไก่ป๊อกด้วยนะคะ ก็คือถ้าใครชอบของเก่านะคะ อย่างเช่นขนมโบราณที่เราหากินไม่ได้แล้ว ร้านนี้ก็จะมีทุกอย่างนะคะ
โอ้มันแปะแม่งอยู่โชว์รูมแล้ว คนละสิบบาทสิบบาท
มีพงมีพริก หรือถ้าสายเมานะคะ อย่างเช่นน้องๆมอบูนะคะ ก็มา ดึงกันไปได้นะคะ หิ้วเป็นแผงๆเลย เห็นแล้วนึกถึงขนมวัยเด็กนะคะ ตัวนี้นี่เหมือนไม่ได้เจอนานแล้ว นั่นก็คือ นมอัดเม็ดนะคะ นี่ค่ะ ขนมสมัยก่อนนะคะ
นี่ครับเราก็มาซื้อขนมปังกันเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมดแปดสิบแถวนะครับเราจะไปให้ปลานะฮะ ที่ ไปที่วัดเขาบ่อยางครับให้แบบจุกๆเลยแบบเอาให้อ้วกไปเลยนะ
ใช่ค่ะ ปลาอ้วกหรือเราอ้วกคะ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเราหรือปลาเนี่ยแหละปลาไปดูเลย
ไป ลุย
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพวกเรารายการเราทำคุณดูโอเค
ค่ะวันนี้เรามาให้อาหารปลานะคะ ที่วัดเขาบ่อยางนะคะ เราก็เทอาหารใส่ในถุงก่อนแล้วเราจะไปให้ทางนู้นค่ะ บ่อน้ำอยู่ตรงนู้นเลย ทีมงานเรากำลังให้อยู่เลยค่ะ อาหารปลาไม่รู้กินเองหรือเปล่า
เว้ย นี่ปากปลานะคะ กินเราเข้าไปได้เลยนะเนี่ยตอนนี้ โอ้โห คิดว่าจะกระโดดขึ้นมา เออ คือตัวยังกระช้าง อันนี้ก็ ทริปสายบุญนะคะ ค่ะวันนี้นะคะพวกเรานะคะชาวแก๊งเรียกว่าแก๊งแสวงบุญแล้วกันเนอะวันนี้ตั้งชื่อแก๊งหน่อยก็ได้ให้อาหารปลาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ ยังไม่จบเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆวัดนะคะความร่มรื่นนะคะของวัดเขาบ่อยางเนาะ
เผื่อใครอยากมา
ใช่
ค่ะเผื่อเผื่อใครอยากมาน้องปลาที่นี่นะคะก็นานๆที่จะมีคนมาให้อาหารนะคะก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะมาทำบุญที่นี่กันค่ะ
อืม ให้เท่าไหร่ก็ไม่พอ
ไป
วันนี้นะคะ รายการเราทำคุณดูนะคะ พาทุกคนมาที่วัดเขาบ่อยางเพื่อมาให้อาหารปลาวันนี้นะคะ ก็คือรบกวนเพื่อนๆทุกคนเนาะกดติดตามรายการของเราที่ช่อง ไหนดูสโลแกนสโลแกนขอ
เราทำ
อะไรนะเราทำคุณดู
สโลแกนหน่อย
เราทำ
เราทำคุณ
คุณดู
อ่
ดู
โอเค
าตรงนี้ค่ะรบกวนเออขอให้เพื่อนๆกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยเนาะ
กดแชร์ด้วย
รอบหน้าเราจะพาไปที่ไหน ติดตามชมกันได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย